รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟอย่างดีเลย เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่เนื้อละเอียดมากๆ เนื้อเบาลื่นเย็นใส่สบาย และตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะพี่แล้วก็ผ้าไม่ ผ้าไม่ยืดนะคะ ตัวนี้งานนะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบ ตรงนี้จะมีกระเป๋าล้วงเล็กๆอย่างนี้ให้ด้วยน่ารักน่ารักนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆอย่างนี้ค่ะ ผ้าดีใส่สบายค่ะพี่ผ้าของเขานะลื่นเบาเย็นใส่สบายไหมสลาฟเนื้อดีเนื้อละเอียดมากๆตัวนี้ส่วนด้านหน้าก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆนะ ขอให้พี่พิเศษนะรุ่นนี้นะคะ หน้าผ้า ห้าสิบ ความยาว ยี่สิบเก้า นะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นพี่เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดไปหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเขียวนะ จะเป็นสีเขียวสลับกับสีฟ้าแล้วก็สีแบบออกครีมครีมอย่างนี้ตัวนี้ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะสองหนึ่งเก้าเท่านั้นนะคะ พี่และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่ของเขาจะเป็นสีเหลืองออกสีเหลืองมัสตาร์ดสลับกับสีดำแล้วก็สีครีมแบบนี้ค่ะตัวนี้เรียกสีเหลืองนะคะ พี่ให้พี่พิเศษแค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆไหมสลาฟเนื้อละเอียดมากๆค่ะพี่ อกหน้าผ้า ห้าสิบ ความยาวเสื้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้สวยมากๆและอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ไหมสลาฟอย่างดีหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ผ้าดีและทรงสวยใส่สบายมากๆตัวนี้นะคะ คุ้มๆเลย สองหนึ่งเก้า จ้า รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟอย่างดีเลย เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่เนื้อละเอียดมากๆ เนื้อเบาลื่นเย็นใส่สบาย และตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะพี่แล้วก็ผ้าไม่ ผ้าไม่ยืดนะคะ ตัวนี้งานนะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบ ตรงนี้จะมีกระเป๋าล้วงเล็กๆอย่างนี้ให้ด้วยน่ารักน่ารักนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่พิมพ์ลายสวยๆอย่างนี้ค่ะ ผ้าดีใส่สบายค่ะพี่ผ้าของเขานะลื่นเบาเย็นใส่สบายไหมสลาฟเนื้อดีเนื้อละเอียดมากๆตัวนี้ ส่วนด้านหน้าก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆนะ ขอให้พี่พิเศษนะรุ่นนี้นะคะ หน้าผ้า ห้าสิบ ความยาว ยี่ สิบเก้า นะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นพี่เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดไปหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเขียวนะจะเป็นสีเขียวสลับกับสีฟ้าแล้วก็สีแบบออกครีมครีมอย่างนี้ตัวนี้ ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะสองหนึ่งเก้าเท่านั้นนะคะ พี่และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่ของเขาจะเป็นสีเหลืองออกสีเหลืองมัสตาร์ดสลับกับสีดำแล้วก็สีครีมแบบนี้ค่ะตัวนี้เรียกสีเหลืองนะคะ พี่ให้พี่พิเศษแค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆไหมสลาฟเนื้อละเอียดมากๆค่ะพี่ อกหน้าผ้า ห้าสิบ ความยาวเสื้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้สวยมากๆและอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ไหมสลาฟอย่างดีหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ให้พี่พิเศษแค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ผ้าดีและทรงสวยใส่สบายมากๆตัวนี้นะคะ คุ้มๆเลย สองหนึ่งเก้า จ้า